ก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเรานะครับ ให้คุณผู้ชมฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ กับช่องคุณยุ้ย Channel นะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะฮะอยากฟังเพลงเพราะๆหวานๆซึ้งๆแบบนี้นะครับ ให้มาติดตามช่องนี้เลยครับ ช่องคุณยุ้ย Channel นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ คุณยุ้ย Channel ที่เข้ามาเติมเต็มช่องวาไรตี้ Channel ของเรานะครับ ให้มีคุณภาพแล้วก็น่าติดตามมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะ ขอบคุณมากครับ ครับผมก็ต้องสวัสดีกับคุณผู้ชมด้วยนะครับพบกับรายการรีวิวละครอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ไม่ถือว่าเป็นรีวิวแล้วกัน ผมจะมาแนะนำแล้วก็มาวิเคราะห์กันนะครับ ก็คือสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือละครเสาห้านั่นเองถ้าถามว่าจะถึงเสาห้าทำไมนะครับ เราก็จะได้เห็นละครเสาห้าเมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วเนาะของละครของคุณอาฉลองภักดีวิจิตรนะครับ ก็ครั้งเนี้ยจะได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ10 ปีผ่านไปครับ ไม่น่าเชื่อว่าละครเสาห้าจะกลับได้ดูอีกครั้งกับไม่ใช่คุณอาฉลองกำกับ แล้วก็ไม่ใช่อาหลองจูเนียร์กำกับด้วยจะเป็นใครล่ะ ก็พี่โอลิเวอร์ริเวอร์แหละครับ ก็คืออยู่ <coughs> ภายใต้สังกัดของพี่นายริเวอร์ฟิล์มนะ หลังจากที่ล่าท้าชนจบไป อันนี้ผมไม่ได้เอามารีวิวนะครับ หลังจากที่ล่าท้าชนจบไปแล้วเนี่ย เราก็มีการเปรยมาว่าเสาห้าจะกลับมาอีกครั้ง ในสไตล์ของพี่โอลิเวอร์ริเวอร์นะฮะ แต่อันเนี้ยผมก็ยังบอกไม่ได้นะครับว่านักแสดงชุดใหม่จะเป็นใครนะ ผมก็ยังมีความหวังเล็กๆนะฮะว่าอยากให้คนที่ไม่เคยมาร่วมงานกับพี่โอลิเวอร์เนี่ย ก็น่าจะเป็นพี่น้ำและพี่พัฒน์เนี่ย ก็เคยเป็นอยู่ในละครนี้เหมือนกันนะฮะเอาตัวแรกๆก่อนถ้าเป็นไปได้นะ สมมตินะ ผมอยากให้ตัวเก่าๆกลับมานะ ถ้าเป็นไปได้นะ เอาเดี่ยวสมเด็จก่อนพี่เอกรังสีโรจน์นะครับ พี่เอกรังสีโรจน์นี่เป็นตัวนำนะ เพราะว่าพี่เอกรังสีโรจน์เนี่ยไม่เคยร่วมงานกับพี่โอลิเวอร์ ตัวที่สองพี่อานัทลาฮานิตอันนี้เล่นเป็นดอนปะในดอนท่ากระดานนะ แล้วก็ตัวที่สามกริ่งกริ่งนะครับ กริ่งก็พี่ไผ่หาทิพย์อันนี้พี่ไผ่หาทิพย์เนี่ยได้หมดสัญญาจากช่อง7แล้ว แต่ตอนนี้เขาเป็นนักแสดงอิสระนะครับ แล้วก็สามารถมาเล่นได้นะครับ ส่วนต่อมาสี่ใช่ปะพี่น้ำและพีพัฒน์นะครับ พี่น้ำและพีพัฒน์นะ แล้วก็ใครอีกนะ พี่โน้ตรัตนบูรณ์พี่โน้ตรัตนบูรณ์เนี่ยก็ กลับมาได้เหมือนกันเทิดยอดธงนะ ก็ ถ้าเป็นไปได้นะอยากให้สองคนเนี้ย5คนเนี้ย กลับมา ชุดเดิมเลยแต่ว่าจะ เนื้อเรื่องจะเปลี่ยนไปก็ได้ครับแต่ว่า <coughs> เนื้อเรื่องจะเปลี่ยนไปก็ได้นะฮะก็ คงอยากให้นักแสดงชุดเนี้ยคงเดิมกลับมานะครับก็ อีกตัวหนึ่งแคนครับแคนในแคนเนี่ยแคนก็อยากให้เป็นใคร อันนี้คือมโนนะมโนทั้งหมดเลยนะอันนี้เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับแคนก็อยากให้เป็น กันภักดีวิจิตรนะครับคุณกันภักดีวิจิตรก็เคยเล่นเป็นแคนไว้ นะครับจะเปลี่ยนบทใหม่ก็ได้นะฮะ แล้วก็ เจ้าพ่ออินนี่อยากให้เป็น พี่โอลิเวอร์เหมือนเดิมนะฮะพี่โอลิเวอร์ก็เคยเล่นไว้เหมือนกันเล่นเป็นเจ้าพ่ออินเสียสนอันนี้ผม ขออภัยฮะอันนี้ไม่รู้จักชื่อจริงๆว่า นักแสดงรุ่นนี้ชื่ออะไรนะฮะ อยากให้เป็นชุดเดิมแล้วก็ อีกชุดหนึ่งก็คือลุงแต้ม อันนี้ไม่แน่ใจว่า ฉบับของพี่โอลิเวอร์เนี่ยจะมีลุงแต้มหรือเปล่านะครับ อยากให้มีเหมือนกันก็คือ ที่มาเล่นก็ ใครดีอ๋อ คุณอากุ้งศรีวิไลครับก็อยากให้กลับมาแล้วก็นางเอกก็หมอนุ่นก็เหมือนเดิมนะอันนี้ผมขออภัยก็จำชื่อไม่ได้นะฮะก็ เอานางเอกทั้งหมดอะที่เคยได้เสาห้ามาทั้งหมดคุณเกรซกันเก้าก็ได้เกรซกันเก้านี่ผมรู้จักอยู่จำได้คนเดียวแล้วก็พี่ มาริสาเนาะก็กลับมาเหมือนเดิมได้ แล้วก็ทุกคนที่เล่นเป็นหมอนุ่นนี่เสียชีวิตหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจอันนี้ผมจำไม่ได้นะครับถ้าใครรู้นะคอมเมนต์บอกหน่อยใคร ไม่ใช่เสาห้าแหละที่ว่าเล่นแล้วเสียชีวิตไปอ่ะ ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะแล้วก็ เอาเป็นว่านะ ถ้าพี่โอลิเวอร์ทำภาค2ด้วยก็ จะมาก็จะดีมากนะแต่ ผมไม่รู้ว่าพี่โอลิเวอร์เนี่ยจะมีโน้มทำ ทับทิมสยามหรือเปล่าเพราะว่าเสาห้าเขาทำไว้2ภาคเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็การ ทั้งรีวิวแล้วก็มโนไปด้วยแล้วกันนะอยากให้แสดงชุดเก่ากลับมานะฮะ ก็อย่าลืมแล้วกันเนาะอย่าลืม เดี๋ยวรอให้ละครปล่อยตัวอย่างมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ผมจะมาวิเคราะห์แล้วก็ ชมไปพร้อมๆกันนะครับกับช่อง7นะฮะในเสาร์5จะเป็นสไตล์ไหนผมว่าพี่โอลิเวอร์เนี่ยทำละครแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ อินเตอร์แบบบู๊แบบมันหนังฝรั่งอะนะ การถ่ายทำของเขาก็สวยอยู่แล้วนะ โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมนะก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดคลิปกับรีวิวละครแบบนี้นะก็เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ